สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะ ซึ่งรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะ จะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงของบริษัทจดทะเบียนนะคะ ตลอดจนความเคลื่อนไหวของภาวะตลาดหุ้นในรอบสัปดาห์ แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจ คอมเมนต์เศรษฐกิจที่น่าสนใจค่ะ ข่าวไหนที่เป็นประเด็นเด็ดและเป็นประเด็นร้อนนะคะ เราจะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเป็นประจำในทุกๆวันศุกร์นะคะ วันนี้เราพบกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ กับดิฉันอนุภาสิริรวงนะคะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ติดตามชมได้เป็นประจำนะคะ สำหรับข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาแบบนี้ค่ะ ได้ผ่านทางช่องทาง Facebook Live ของหุ้น Insight นะคะ แล้วก็รับชมได้ทางช่อง YouTube Channel ด้วยเช่นกันค่ะ ไปเริ่มอัปเดตกันเลยนะคะ กับตลาดหุ้นไทยสัปดาห์นี้นะคะ ก็ภาพรวมนั้นถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ มายืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้อีกครั้งค่ะปัจจัยบวกมาจากเรื่องของฟันโฟหรือว่ากระแสเงินลงทุนจากนักลงทุนต่างประเทศนะคะ ที่ไหลกลับเข้ามาค่ะ ขณะที่นักลงทุนนั้นรอติดตามในเรื่องของการรายงาน ผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนนะคะ ที่ทยอยประกาศกันอย่างคึกคักในสัปดาห์นี้นั่นเองนะคะ ส่วนหุ้นที่บวกแรงในสัปดาห์นี้นะคะ ต้องยกให้กับ เอส ซี บี ค่ะ หลังจากที่มีการประกาศจ่ายเงินปันผลนะคะ สูงกว่าที่ตลาดคาดค่ะ โดย เอส ซี บี นั้นจ่ายเงินปันผลนะคะ เจ็ดจุดแปดสี่ บาทต่อหุ้นนะคะ เจ็ดบาทแปดสิบสี่ สตางค์ค่ะซึ่งจะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นะคะ สิบเจ็ด เมษายน หกเจ็ด ค่ะ ด้านข่าวสารในแวดวงตลาดทุนนะคะ ที่สำคัญในสัปดาห์นี้นะคะ คณะกรรมการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย หรือว่าบอร์ดตลาดหลักทรัพย์นะคะ ได้มีการเห็นชอบมาตรการยกระดับความเชื่อมั่นนะคะ ซึ่งก็สามารถสร้าง เซนติเมนต์ นะคะ ในเชิงบวกให้กับตลาดหุ้นด้วยเช่นกันค่ะ ในช่วงท้ายๆสัปดาห์นั่นเองนะคะ โดยบอร์ดตลาดหลักทรัพย์นะคะ มีการเคาะมาตรการคุมเข้ม short sell และเพิ่มขนาด Market Cap นะคะ ขั้นต่ำจากเดิม ห้าพัน ล้านบาท เป็น เจ็ดพัน ล้านบาทค่ะ และจะคุมความผันผวนของโปรแกรมเทรดดิ้งระหว่างวันนะคะ รวมไปถึงการปรับปรุงการเปิดเผยข้อมูลรายชื่อผู้ลงทุนที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมนะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ สัปดาห์นี้มีตัวเลขสำคัญนะคะ จากสภาพัฒน์ก็คือเรื่องของ จี ดี พี นั่นเองนะคะ สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะ หรือว่า สสช.ค่ะรายงานตัวเลข จี ดี พี ในไตรมาสที่ สี่ ของปี หกหก นะคะ เติบโต หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year จากปีก่อนนั่นเองค่ะ และเมื่อเทียบรายไตรมาสนะคะ หดตัวลบ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ ทั้งนี้ค่ะ ในปี หกหก นะคะ เศรษฐกิจไทยชะลอตัวจาก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี หกห้า เป็นขยายตัวได้เพียง หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับปี หกเจ็ด นะคะ สภาพัฒน์ได้ปรับประมาณการเติบโตของ จี ดี พี ลงมาในกรอบ สองจุดสอง ถึง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ากลางที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทั้งนี้สภาพัฒน์ประเมินนะคะว่าเศรษฐกิจไทยจะขยายตัวต่อเนื่องจากแรงหนุนของการฟื้นตัวในภาคการท่องเที่ยวนะคะ และการกลับมาขยายตัวของการส่งออก แต่ต้องจับตาปัจจัยเสี่ยงสำคัญนะคะ จากปัญหาภูมิรัฐศาสตร์และการลดลงของแรงขับเคลื่อนทางการคลังค่ะ นอกจากนี้นะคะก็มีเรื่องของสภาอุตสาหกรรมหรือว่าสอทนะคะ เปิดเผยผลการสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมในเดือนมกราคม หกเจ็ด นะคะ ว่าอยู่ที่ระดับ เก้าสิบจุดหก ค่ะ เพิ่มขึ้นจาก แปดสิบแปดจุดแปด ในเดือนธันวาคม หกหก นะคะ โดยมีปัจจัยสนับสนุนจากการขยายตัวของอุปสงค์ในประเทศ สะท้อนจากคำสั่งซื้อและยอดขายสินค้าที่เร่งขึ้นจากเดือนก่อนหน้าค่ะ โดยเฉพาะสินค้าอุปโภคบริโภค เพื่อรองรับการใช้จ่ายในช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะ สำหรับปัจจัยต่างประเทศนะคะ มีเรื่องของรายงานการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะ หรือว่า Fed Minute นั่นเองนะคะ เมื่อวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานะคะ โดยคณะกรรมการเฟดส่วนใหญ่นะคะ กังวลความเสี่ยง หากเฟดปรับลดดอกเบี้ยเร็วเกินไปค่ะ และยังไม่มั่นใจว่าควรจะตรึงดอกเบี้ยที่ระดับปัจจุบันต่อไปอีกนานเท่าใดค่ะ แล้วก็ไปต่อกันที่เรื่องของข่าวสารบริษัทจดทะเบียนนะคะ ก็เป็นเรื่องของการรายงานผลประกอบการนะคะ ไปอัปเดตกันหลากหลายธุรกิจนะคะ เริ่มกันที่โคโคโค่ค่ะ โคโคโค่หรือว่าไทยโคโคนัทนะคะ โชว์กำไรปี หกหก นะคะ แตะ ห้าร้อยสามสิบเก้าจุดหกแปด ล้านบาท เติบโตทะยาน เจ็ดสิบห้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดอกเตอร์วรวัฒน์ชิ้นปิ่นเกลียวค่ะ ซี อี โอ หรือว่าประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทไทยโคโคนัทจำกัดมหาชน หรือว่าโคโคโค่ค่ะ เปิดเผยว่าบริษัทนั้นมีกำไรสุทธิในปี สองห้าหกหก อยู่ที่ระดับ ห้าร้อยสามสิบเก้าจุดหกแปด ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน ที่มีกำไรสุทธิอยู่ที่ สามร้อยหกจุดหกเจ็ด ล้านบาทค่ะ โดยการเติบโตเป็นผลมาจากรายได้จากการขายของบริษัทเพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากบริษัทสามารถขยายตลาดต่างประเทศเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะการจัดจำหน่ายสินค้าประเภทน้ำมะพร้าวไปยังประเทศจีนได้เพิ่มขึ้นค่ะ ส่งผลให้มีกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับปีก่อน ด้านรายได้ประจำปี หกหก นะคะ บริษัทมีรายได้รวมนะคะ อยู่ที่ สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดสี่ ล้านบาทค่ะ เติบโต สามสิบแปดจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าค่ะ ที่มีรายได้รวมอยู่ที่ สามพันสามร้อยแปดสิบหกจุดเก้าเก้า ล้านบาทนะคะ เนื่องจากเป็นการเติบโตของยอดขายต่างประเทศทั้งในภูมิภาคเอเชียและภูมิภาคอื่นๆค่ะ โดยเฉพาะการจัดจำหน่าย ผลิตภัณฑ์ประเภทน้ำมะพร้าวไปยังขายยังประเทศจีนได้เพิ่มขึ้นค่ะ และก็มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการที่บริษัทสามารถขยายช่องทางการตลาดไปยังต่างประเทศเป็นหลักนะคะ โดยสัดส่วนต้นทุนการขายปี หกหก ต่อรายได้จากการขายอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ หรือปรับตัวลดลง สองจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าค่ะ ปัจจัยหลักที่ทำให้ต้นทุนขายปรับตัวดีขึ้นนะคะ ก็มาจากการบริหารจัดการภายในด้านต้นทุนวัตถุดิบที่ดีขึ้น และการใช้เทคนิคการผลิตที่ทันสมัยของบริษัทอย่างต่อเนื่องค่ะ ทั้งนี้นะคะ ซี อี โอ ของโคโคโค่นะคะยังระบุด้วยนะคะว่าบริษัทมีอัตรากำไรขั้นต้นของรายได้จากการขายและรายได้จากการบริการปี หกหก เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบหกจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าที่มีอัตรากำไรขั้นต้นเท่ากับ ยี่สิบสามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งเป็นไปตามรายได้จากการขายที่เพิ่มขึ้นนะคะ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์น้ำมะพร้าวที่มียอดขายเติบโตอย่างมาก ส่งผลให้มีการเพิ่มขึ้นของอัตราการใช้กำลังการผลิตและเกิด Economy of Scale ค่ะ ข้ามไปที่ธุรกิจของ ซี เค Power กันบ้างนะคะ ซี เค พี หรือว่า ซี เค Power นะคะ กวาดรายได้รวมในปี หกหก นะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ นายธนวัฒน์ ตรีวิศวเวชค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท ซี เค Power จำกัดมหาชนหรือว่า ซี เค พี นะคะ ก็ได้เปิดเผยค่ะว่าในปี หกหก นะคะ ซี เค Power มีรายได้รวมจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ แม้ว่าจะต้องเผชิญกับปรากฏการณ์เอลนีโญแต่ปริมาณน้ำมีการปรับตัวดีขึ้นนะคะ ตั้งแต่ช่วงกลางไตรมาสที่สามของปี หกหก ค่ะ โดยบริษัทได้ปรับแผนการผลิตไฟฟ้าให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำที่เพิ่มสูงขึ้น ส่งผลให้ปริมาณน้ำคงเหลือในอ่างเก็บน้ำของโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำ น้ำงึมสอง สูงขึ้นถึง สามร้อยหกสิบเจ็ด เมตร เหนือระดับน้ำทะเลปานกลางค่ะ ซึ่งเป็นระดับน้ำคงเหลือในอ่างเก็บน้ำที่สูงที่สุดในรอบ สาม ปี และจะส่งผลบวกต่อการดำเนินงานในช่วงครึ่งปีแรกของปี หกเจ็ด ซึ่งเป็นฤดูแล้งด้วยค่ะ ในปี หกหก นะคะ ซี เค Power รับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนในบริษัทไซยบุรี Power จำกัดนะคะ ลดลงค่ะ จากปริมาณการขายไฟฟ้าที่ลดลงตามปริมาณน้ำและต้นทุนของต้นทุนทางการเงินที่สูงขึ้นตามแนวโน้มดอกเบี้ยโลกนะคะ ประกอบกับบริษัทไฟฟ้าน้ำงึมสองจำกัดนะคะ มีรายได้จากการไฟฟ้าขายไฟที่ลดลง และมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นจากงานซ่อมบำรุงใหญ่ตามแผนซ่อมบำรุงนะคะ ในขณะที่บริษัทบางปะอินโคเจเนเรชั่นจำกัด มีกำไรขั้นต้นเพิ่มขึ้นจากราคาก๊าซธรรมชาติเฉลี่ยในปี สองห้าหกหก ที่ปรับลดลงค่ะ จากปัจจัยดังกล่าวส่งผลให้อัตรากำไรขั้นต้นของ ซี เค Power เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ ยี่สิบห้าจุดสี่ หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่จุดเก้า จากปี หกห้า ค่ะ แล้วก็มีกำไรสุทธิส่วนที่เป็นของผู้ถือหุ้นของบริษัทจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสอง ล้านบาทนะคะ คิดเป็นอัตรากำไรสุทธิร้อยละ สิบสาม ค่ะ สะท้อนถึงผลการดำเนินงานของบริษัทที่แข็งแกร่ง ท่ามกลางวิกฤตการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะคะ ทั้งวิกฤตด้านพลังงาน ภูมิรัฐศาสตร์ และก็สภาพภูมิอากาศด้วยค่ะ ไปที่ธุรกิจเครื่องดื่มและขนมขบเคี้ยวนะคะ อย่างศรีนานาพรกันบ้างค่ะ ศรีนานาพรหรือว่า เอส เอ็น เอ็น พี นะคะ โชว์กำไรสุทธิปี หกหก พุ่งแตะ หกร้อยสามสิบหก ล้านบาทค่ะ พร้อมปันผลอีก ศูนย์จุดสองห้า บาทต่อหุ้นค่ะ นายวิโรจน์ วชิระเดชกุล รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสสายงานธุรกิจในประเทศ บริษัทศรีนานาพรมาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชนนะคะ หรือว่า เอส เอ็น เอ็น พี ค่ะ ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าผลการดำเนินงานของปี สองห้าหกหก ค่ะ บริษัทนั้นมีกำไรสุทธิอยู่ที่ หกร้อยสามสิบหก ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท หรือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สามารถสร้างสถิติสูงสุดใหม่ต่อเนื่องนะคะ ส่วนรายได้รวมนั้นอยู่ที่ หกพันสี่สิบเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้น สี่ร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท หรือ แปดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อนที่มีรายได้ ห้าพันหกร้อยสี่ ล้านบาทค่ะ ปัจจัยสนับสนุนที่ทำให้ผลกำไรสุทธิปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ มาจากแผนการตลาดที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ และยอดขายสินค้าที่เพิ่มขึ้นทั้งจากในประเทศและต่างประเทศนะคะ รวมไปถึงบริษัททยอยออกสินค้าใหม่วางจำหน่ายอย่างต่อเนื่องค่ะ และมีการวางกลยุทธ์ในด้านการตลาด การปรับโฉมสินค้า รวมไปถึงการเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาชุดใหม่ๆ เพื่อสื่อสารทางการตลาดกับกลุ่มผู้บริโภคได้อย่างตรงจุด ซึ่งมีกระแสตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ที่ประชุมของคณะกรรมการบริษัทวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ หกเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ มีมติอนุมัติจ่ายเงินปันผลเป็นเงินสดในอัตรา ศูนย์จุดสองห้า บาทต่อหุ้นนะคะ ยี่สิบห้า สตางค์นะคะ ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม หกเจ็ด นะคะ แล้วก็มีกำหนดจ่ายเงินปันผล ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกเจ็ด ค่ะ ด้านแนวโน้มการเติบโตของบริษัทนะคะ ก็มาจากแผนธุรกิจที่ทางบริษัทได้มีการขยายตลาดไปยังต่างประเทศนะคะ นอกเหนือจากประเทศเวียดนามที่เป็นตลาดหลักแล้วนะคะ บริษัทยังมองเห็นโอกาสในการทำการตลาดในประเทศอื่นๆนะคะ เพิ่มเติมเช่นฟิลิปปินส์ เกาหลีและจีนเป็นต้นค่ะ และทางบริษัทยังคงเฟ้นหาตลาดเพิ่มเติมเพื่อส่งเสริมให้มีการเติบโตอย่างมีคุณภาพและก็ยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะคะ ปัจจัยดังกล่าวจะช่วยสนับสนุนผลการดำเนินงานของบริษัทให้เติบโตนะคะ โดยคาดว่าในปี สองห้าหกเจ็ด นี้นะคะ จะเติบโตได้อย่างต่อเนื่องตามแผนงานที่วางไว้ค่ะ แล้วเราก็มาปิดท้ายกันกับหุ้น ไอ พี โอ นะคะ หุ้น ไอ พี โอ ก็คึกคักนะคะ ในสัปดาห์นี้ก็เข้ามาซื้อขายกันนะคะ ประมาณ สอง บริษัทด้วยกันนะคะเนาะ แล้วก็มีหุ้น ไอ พี โอ ที่จ่อคิวนะคะ เตรียมจะเข้าซื้อขายกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เรานำมาอัปเดตกันนะคะกับ บี เค จี ไอ ค่ะ ประกาศขาย ไอ พี โอ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านหุ้นนะคะ พร้อมเข้าเทรดในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ นายสมภพกีระสุนทรพงศ์ กรรมการผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์ ฟินันเซียไซรัส จำกัดมหาชนค่ะ ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินในการเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนให้กับประชาชนทั่วไป หรือว่าหุ้น ไอ พี โอ ของบริษัท Bangkok Genomics Innovation จำกัดมหาชน หรือว่า บี เค จี ไอ ค่ะ ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าคาดว่า บี เค จี ไอ จะจะสามารถเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนให้กับประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกนะคะ ไอ พี โอ จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านหุ้น พาหุ้นละ ห้าสิบ สตางค์นะคะ คิดเป็น ยี่สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย หรือว่าเข้าเซ็ตนะคะ ประมาณเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ค่ะนี่ก็คือข่าวสารของทั้งบริษัทจดทะเบียนนะคะ ตลอดจนความเคลื่อนไหวของตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ คอมเมนต์เศรษฐกิจที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์นี้ที่เรานำมาอัปเดตกันค่ะ สัปดาห์หน้ามาอัปเดตข่าวกันต่อนะคะว่า งบของบริษัทจดทะเบียนนะคะ หลายๆตัวก็จะทยอยประกาศกันอย่างคึกคักเป็นอย่างมากค่ะ แล้วเราก็จะมาอัปเดตกันต่อเนื่องนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะ หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่นะคะ ในวันศุกร์หน้าค่ะ เวลา สิบแปดนาฬิกาโดยประมาณแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตาม สวัสดีค่ะ